เราจะได้รับไขมันทั้งหมดหากเรารับประทานหมูทอด 1 ขีดทั้ง 3 มื้อนะครับ แคลอรี่ที่ผมจะได้รับทั้งหมดก็คือ การที่เรามีสุขภาพที่ดี ถือว่าเราประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง สวัสดีครับทุกท่าน เราทราบกันดีนะครับว่าการที่เรามีสุขภาพดีนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญด่านแรกเลย ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียน หรือว่าการที่เราจะไปพิชิตเป้าหมายของเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราจะได้เงินทองนะครับ การที่เราจะมีความสุขในเรื่องของการใช้ชีวิตครอบครัว หรือการใช้ชีวิตส่วนตัว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลสุขภาพนั่นเองนะครับ เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของปริมาณไขมันที่เราควรจะได้รับในแต่ละวัน ตามมาตรฐานโดยทั่วไปเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนเราเนี่ยควรได้รับไขมันในปริมาณที่ 20-35% ของพลังงานที่เราจะได้รับต่อวัน ปกติแล้วเนี่ยคนเราต้องได้รับพลังงานนะครับโดยเฉลี่ยต่อวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 กิโลแคลอรี่ต่อวัน นี่คือพลังงานที่เราจะได้รับจากอาหาร ถ้าแยกออกไปนะครับพลังงานจากไขมัน ปริมาณไขมัน 1 กรัมเนี่ยนะครับก็จะให้พลังงาน 9 กิโลแคลอรี่คิดง่ายๆนะครับถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยควรได้รับพลังงานอยู่ที่ 2,000 กิโลแคลอรี่ อย่างน้อยที่สุดที่เราควรได้รับพลังงานจากไขมันก็คือ 20% ของ 2,000 ใช่ไหมครับ ก็อยู่ที่ 400 กิโลแคลอรี่ต่อวัน หรือปริมาณ 44 กรัมไขมัน เอาละนี่คือปริมาณที่น้อยที่สุด ปริมาณที่มากที่สุดก็คือ 35% ของพลังงานทั้งหมดนะครับ ถ้า 1 วันเรารับพลังงานอยู่ที่ 2,000 กิโลแคลอรี่ 35% ก็อยู่ที่ 700 กิโลแคลอรี่นะครับ หรือประมาณ 78 กรัมไขมันนั่นเอง เมื่อเราทราบอย่างนี้แล้ว เป็นข้อมูลมาตรฐานที่เราจะได้รับไขมันต่อวันเนี่ยนะครับอยู่ที่ 20-35% แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวอย่างอาหารที่เรารับประทานในแต่ละมื้อ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปยกตัวอย่างอาหาร ในปริมาณ 100 กรัมเนี่ยจะดูซิว่ามีปริมาณไขมันกี่กรัม แล้วถ้าเรารับประทานทุกมื้อในแต่ละวันเราจะได้รับไขมันมากเกินไป หรือเหมาะสมหรือน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามช่องของเรานะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนๆด้วย สิ่งที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราทุกๆท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยนะครับว่าคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปดูปริมาณไขมันจากอาหารประเภทไหนนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า หมูทอด 100 กรัม จะมีปริมาณไขมันทั้งหมดกี่กรัม แล้วก็ จะมีปริมาณไขมันรวมน้อยไปเหมาะสมหรือว่ามากไป หากเราจะรับประทานหมูทอด 1 มื้อ 2 มื้อ 3 มื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่เครื่องมือนะครับ Fat Today ที่เราได้ทำช่องทางไว้ให้กับเพื่อนๆทุกท่านเอาไว้ตรวจสอบปริมาณไขมันที่เราจะรับประทานนะครับ เราก็เข้าไปเปิดนะครับ อาจจะเปิดในแอปที่เป็น Search Google ก็ได้นะครับสำหรับเครื่องที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android ถ้าเป็นเครื่องที่เป็นระบบปฏิบัติการ iOS นะครับตระกูล iPhone ก็เปิดใน Safari ได้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะเรียบร้อยแล้วเราก็รอสักครู่นะครับ เครื่องมือก็จะขึ้นมานะครับ เครื่องมือที่จะมาคำนวณว่าปริมาณไขมันจากอาหาร 100 กรัมเนี่ยนะครับ หากเรารับประทาน 1 มื้อ 2 มื้อ 3 มื้อ จะทำให้เรารู้นะครับว่าไขมันเนี่ยจะได้รับปริมาณเท่าไหร่ น้อยไปเหมาะสมหรือว่ามากไปนะครับ เครื่องมือตัวนี้ก็ไม่ยากครับ เราก็ไปเลือกเพศของเรา เราเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็เลือกได้ ใส่อายุเข้าไปนะครับ อายุของเราเลยนะน้ำหนักเท่าไหร่ครับ น้ำหนักก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับ ส่วนสูงหากท่านใดที่อายุเกิน 30 ไปแล้ว ส่วนสูงก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะครับ จะไม่สูงขึ้นละ เราก็คลิกเลยครับ มื้อเช้าเราเลือกได้นะครับ มื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็น เดี๋ยวเราเลือกมื้อเช้าก่อนนะครับ อาหารที่เรารับประทานในคลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าก็คือหมูทอดนั่นเองนะครับ หมูทอด 100 กรัม ก็คือหมูทอด 1 ขีด ดูซิว่าจะมีปริมาณไขมันที่ร่างกายเราจะได้รับเท่าไหร่นะครับ คัดลอกไว้เลยก็ได้ เพราะเดี๋ยวมื้ออื่นๆ เราก็จะมาใส่อีกนะครับ ปริมาณ 100 กรัมก็คือ 1 ขีดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อเช้าหมูทอด 100 กรัมเพิ่มอีกครับ เราจะเพิ่มมื้อกลางวันเหมือนกันนะครับ ให้เป็นหมูทอดอีก 100 กรัม เราจะใส่ไปทุกมื้อเลยนะครับ หมูทอดเนี่ย 100 กรัมเสร็จเรียบร้อยแล้วหมูทอด 100 กรัมกับเพิ่มอาหารเข้าไปครับ จะเห็นไหมครับว่าหมูทอดมื้อกลางวันมาแล้ว 100 กรัม ก็ไปเพิ่มมื้อเย็นต่อครับเพิ่มมื้อเย็น หมูทอด 100 กรัมนะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าเราจะรับประทานหมูทอด 100 กรัมอย่างเดียวเลยนะครับ ทั้ง 3 มื้อจะมาดูซิครับว่าจะเป็นอย่างไร เราจะมาดูนะครับว่าไขมันที่เราได้รับเท่าไหร่นะครับ ก็คลิกที่ประเมินไขมันได้เลย ข้อมูลก็จะขึ้นมาแล้วครับว่า คุณควรได้รับแคลอรี่ทั้งหมดต่อวันนะครับของเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับ อย่างผมตอนนี้เพศชายน้ำหนัก 69 สูง 170 ก็ควรได้รับแคลอรี่ทั้งหมดอยู่ที่ 809 กิโลแคลอรี่นะครับ และควรได้รับไขมันอยู่ที่ 40 ถึง 70 กรัมต่อวัน เราจะได้รับไขมันทั้งหมดหากเรารับประทานหมูทอด 1 ขีดทั้ง 3 มื้อนะครับ แคลอรี่ที่ผมจะได้รับทั้งหมดก็คือ 2,700 กิโลแคลอรี่ หรือ 300 กรัมไขมัน อันนี้คือปริมาณที่เราได้รับจากการรับประทานหมูทอด 100 กรัมทั้ง 3 มื้อ ก็จะสรุปได้นะครับว่าเราได้รับไขมันมากกว่าที่ควรจะได้รับ จะเห็นไหมครับว่าเรารับประทานหมูทอด 1 ขีดทั้ง 3 มื้อ เราจะได้รับไขมันเกินในวันนั้นนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นเครื่องมือที่บอกเราได้ว่าเราจะควรรับประทานอาหารอะไรยังไง หรือควรจะหลีกเลี่ยงอาหารแบบไหนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ไขมันเราเกินนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมีเมนูหมูทอดมาคำนวณปริมาณไขมันให้ท่าน เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเมนูไหนติดตามได้ที่ช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องของเรานะครับ บอกต่อเพื่อนๆ แล้วก็สุดท้ายเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ ก็จะแจ้งเตือนทันทีได้เลยนะครับ พบกันในคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ